ก็ โอเค เดี๋ยว spoil หน่อยดีกว่าว่า เพลงนี้จะได้ฟังพร้อมกัน หลังจาก จบจากที่นี่ครับ ครับผมก็เป็นเกียรติมากครับเพลงนี้ก็แต่งไว้นานแล้วเนาะแต่งเองเลยครับเพลงนี้ก็ได้พี่ติ๊กเพลกาวมาช่วยโปรดิวเซอร์ให้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ติ๊กด้วยนะฮะแล้วก็ได้พี่เซอร์ป๊อปปล็อตนะครับผมเป็นที่ปรึกษาก็ต้องขอบคุณพี่เซอร์ป๊อปปล็อตด้วยนะครับที่ทำให้เพลงนี้ออกมาสมบูรณ์แบบจริงๆนะฮะขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับผม โอเคฮะ อะไรนะ ขอบคุณครับผมยังไงก็ฝากติดตาม บอสด้วยนะครับผมทุกช่องทางเลยก็เร็วๆนี้เนี่ยอาจจะมีอะไรที่ ค่อนข้างที่จะ ตื่นเต้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะขอฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนนะขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนด้วยวันนี้ขอบคุณปีดไบเทคด้วยนะครับผมวันนี้ก็คงหมดเวลาของผมแล้วก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ